สวัสดีครับผม พบกับ บิ๊กรีวิวหนังนะฮะ วันนี้มีโอกาสไปดูรอบสื่อมาครับผม เป็นหนังที่น่ารักมากเลยนะครับ เป็นหนังที่ชื่อว่า League of Super Pets นะครับผม ความพีคคือมันเป็นแอนิเมชันและมันยังอยู่ในจักรวาล DC Comics ด้วยนะครับผม นั่นก็หมายความว่ามันจะมีเรื่องของซูเปอร์ฮีโร่แน่นอนนะครับ แต่คราวนี้มันจะมาโคจรกับสัตว์โลกน่ารักอะไรเงี้ยน้องหมาอะไรเงี้ยน้องหมาน้องแมว หรือว่าสัตว์อีกหลาย ๆ ชนิดเลยนะครับผม คือเรารู้สึกว่า จักรวาล DC ในแบบ ไอของจริงอะนะ คนแสดงอะมันดูวุ่นวายมากเลยใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่ง Justice League ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องนี้จะมากันทั้ง Justice League เลยแต่มาเป็นแอนิเมชันแล้วลงตัวด้วยอะมันจะมีทั้ง Justice League แล้วมีทั้งกลุ่มน้องหมาที่เป็นซูเปอร์หมาหมาเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ มันได้เล่าในภาพลักษณ์ที่เราคุ้นเคย แต่ว่ามันสามารถสร้างความแปลกใหม่ มีความครีเอทีฟและตัวหนังก็สนุกเพลิดเพลินมากดูได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับ เด็กก็ดูได้ ผู้ใหญ่ก็ดูดี มันไม่ได้มีฉากที่แบบว่า ดูเด็กเกินไปหรือว่าดูแล้วแบบเด็กจะดูไม่ได้เพราะมันรุนแรงเกินอะไรเงี้ยนะฮะหนังก็จะค่อนข้างที่จะไปในโทน feel good สักนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้กู๊ดขนาดนั้น มันก็เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องการผจญภัยการกอบกู้โลกอะไรเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวเรื่องเนี้ยมันก็จะมีการแบบว่านำภาพที่เราเห็นแบบพวกไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Aquaman Wonder Woman นะครับ หรือว่าตัวละครอื่นๆนะฮะ แม้กระทั่งไซบอร์กเองก็ตาม หรือว่า Green Lantern เองก็ตาม ก็มันก็จะมาในเรื่องนี้ด้วย แล้วรู้สึกว่าการผจญภัยของมันเนี่ยก็จะมีความแบบเฮ้ยน่าสนใจ เพราะว่ามันจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าซูเปอร์ฮีโร่กลุ่มใหญ่เนี่ย เขาไม่สามารถออกมากอบกู้โลกได้แบบปกติ แล้ว ซูเปอร์ม้าหมาเนี่ยนะครับ กับผองเพื่อนของเขาที่พบเจอโดยบังเอิญระหว่างทางเนี่ย จะฟอร์มทีมกันได้ไหม แล้วจะกลายเป็นฮีโร่ได้บ้างหรือเปล่า นะครับ ก็เลยกลายเป็นหนังที่ชื่อว่า Super Pets นะครับผม หรือว่าผมก็เรียกว่าซูเปอร์ม้าหมาแล้วกันนะครับ ให้เสียงโดยดเวนจอห์นสันอีกแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่ได้นึกถึงหน้าเขาหรอกนะฮะ คือมันก็มีความเท่ดีนะครับ ตัว เรื่องเนี่ยก็มีความแบบว่าเรารู้สึกว่ามันเล่าได้ฉีกจาก หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เราเคยดูแบบแต่ก่อนนะครับ พอเราเห็นหมาบินได้ เห็นแมวที่ว่าปล่อยพลัง หรือว่าเห็นหนูที่แบบวิ่งไปวิ่งมาแล้วแบบว่าโอ้โหมีหลากหลาย พลังเลยอะไรเงี้ยโอ้ดูแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันวายป่วงดีว่ะนะครับ ก็จะได้เห็นภาพใหม่ๆ ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ซ้ำซากจำเจ มันเหมือนกับตอนที่เราได้ดู Spider-Man in the Spider-Verse นะครับ ในของฝั่งแบบฝั่ง Marvel ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว้าว แต่ว่าอันนั้นก็ต้องพูดตรงๆว่าอันนั้นก็ว้าวในแบบเออ มันมีหลาย verse ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของแบบฮีโร่กับความเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็มีทั้งความน่ารัก แล้วก็มีทั้งความแบบ ดูแล้วก็ เราอยากจะรู้ว่ามันจะประชนภัยยังไง มันจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ก็ ถูกสร้างโดย ทีมสร้างของ Lego นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะมีความคล้ายๆกันนิดนึงเหมือนกันเนาะ Lego The Movie มันก็จะเป็น หนังที่พูดถึงแบบ มันก็จะมีตัวละครแบทแมนที่เป็น Lego ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย คนที่เคย เขียนบทนะครับ จากเรื่อง Lego เนี่ย เขาก็ได้มาจับงานกำกับนะครับ ก็คือกำกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีเลยนะ แล้วก็เล่าออกมาได้แบบว่าดูแล้ว ซาบซึ้งดีด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบมันหรือว่าดูแล้วสนุกอย่างเดียว แต่ผมรู้สึกว่าคือพอมันเป็นสุนัขหรือเป็นหมาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้องอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า คนที่แบบมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็หลงรักสัตว์เลี้ยงอ่ะ เราก็จะรู้ว่าสัตว์เลี้ยง ของเราอะไรเงี้ยเขาก็จะซื่อสัตย์มาก แล้วมันก็จะเหมือนกับเป็นความรักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีอะไรทดแทนได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้น เรื่องนี้มันก็จะพูดถึงจุดหนึ่งที่ เรื่องของความรักอะถ้าเกิดว่า เรารักใครสักคนหนึ่งมากๆอะนะฮะ บางครั้งอะเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเขา ถึงแม้ว่านั่นอาจจะทำให้เราไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาอีกต่อไป นะฮะ ผมชอบพอยต์นี้มากเลยของหนังนะก็มันสามารถที่จะขยี้ออกมานะครับ ผ่านตัวละครต่างๆในเรื่องนี้นะครับ แล้วทำให้เราได้เห็นคุณค่าของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รวมถึงมุกต่างๆ ก็ตลกเลยนะฮะ มันอาจจะไม่ได้ตลกทุกมุกทุกฉากขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชื่นชมการครีเอทีฟแก๊กต่างๆของเขาอะไรเงี้ยนะฮะ อย่างไอตัวหมาที่มีความแบบว่าขรึมๆคล้ายๆแบทแมนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ตลกดีอะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวแบทแมนที่ออกมาก็ตามอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามุกแบบหน้าตายๆของเขาก็ดูน่าตลกดีอะไรเงี้ยฮะ หรือตัวอื่นๆนะครับ น้องแมวอย่างเงี้ย ดูน่ารักมากเลยนะครับ ต้องไปดูว่าน้องแมวในเรื่องเป็นยังไงนะครับ และที่แน่นอนครับ ตัวร้ายไปดูกันว่าตัวร้ายจะเป็นใคร ผมไม่บอกแล้วกันนะครับ ก็นี่คือหนังขบวนการซูเปอร์เพทนะครับ เราก็จะได้เห็นสัตว์โลกเหมือนเป็นอีก verse หนึ่งนะครับ ที่ จะไม่ได้นำโดยซูเปอร์ฮีโร่อย่างเดียวแล้ว ไม่ได้ lead โดยแบบว่าพวกเหล่าฮีโร่ทั้งหลาย รอบนี้เราจะเห็นซีนที่ถูกขโมยโดยเหล่าสัตว์เลี้ยงสัตว์โลกทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็เขาต้องมารับบทเป็นฮีโร่นะครับในชีวิตจริงด้วยความจำเป็นอะไรเงี้ย ก็ไปดูกันว่าในแต่ละตัวมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วบอกได้เลยว่าคุณจะอมยิ้มกับหนังแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้เป็นภาพเล็กๆน้อยๆดูสิ มันน่ารักแค่ไหนอะดูสิ มันจะไม่ใช่ feel แบบมาดากัสการ์หรือว่าพวกซูโทเปีย หรือว่าหนังพิกซ่าด้วยนะ คือมันจะมีความเป็นหนังฮีโร่มากๆเลยอะคล้ายๆแบบเนี่ยฮีโร่ DC เลย แต่ว่าเนี่ยมันก็จะสามารถเล่า part ของสัตว์อะเนี่ยดูสิ น่ารักมากเลย ไปดูกันในโรงนะครับ